ข้อ 5 บอกว่า ผลคูณของจำนวนจริง 2 จำนวนเป็น -9 จำนวนทั้งสองคือจำนวนใด จึงจะทำให้ผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนน้อยที่สุด ผลคูณของจำนวนจริง 2 จำนวนเป็น -9 นะคะจำนวนทั้งสองคือจำนวนใด จึงจะทำให้ผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนน้อยที่สุด น้องๆจำได้ไหมว่า การที่จะหาว่าผลบวกของกำลังสองเนี่ยน้อยที่สุดต้องทำยังไง วิธีการคือ อันเนี้ยมันจะเป็นโจทย์ปัญหาแคลคูลัสอีกเช่นเดียวกัน น้องบอกว่าอ้าวพี่บอกว่าโจทย์ปัญหาแคลคูลัสก็จะต้องการหาอะไรสักอย่างที่มากที่สุดไม่ใช่หรอ แต่พี่ก็ต้องการหาอะไรสักอย่างที่น้อยที่สุดได้เช่นกัน โดยใช้หลักการเดียวกันนะคะ ก็คือการที่เราจะต้องเอามาดิฟ1ครั้งแล้วจับเท่ากับ 0 นั่นเอง เพราะฉะนั้นน้องเติมตรงนี้ว่าต้องการหาอะไรสักอย่างที่มากที่สุดหรือน้อยที่สุด หลักการคือเอาสิ่งนั้นนะคะ มาดิฟ1ครั้งแล้วก็จับเท่ากับ 0 นั่นเองนะคะ โอเคไหมจดทันไหมคะ คือถ้าต้องการหาอะไรสักอย่างที่มากที่สุดหรือน้อยที่สุด เอาสิ่งนั้นเนี่ยมาดิฟ1ครั้งแล้วจับเท่ากับ 0 อันนี้คือการทำโจทย์ปัญหาแคลคูลัส แล้วโจทย์ปัญหาแคลคูลัสเนี่ยน้อง มันก็มีหลักการทำแค่แบบเดียวเอง แต่มันจะยากตรงไหน ยากตรงที่น้องต้องจัดรูปอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็สมมติตัวแปรให้ถูกต้องแค่นั้นเอง ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรยากเลยเนาะ ทีนี้ข้อ 5 เขาบอกว่าผลคูณจำนวนจริง 2 จำนวนเป็น -9 ใช่ไหม วิธีการทำคือน้องต้องสมมติค่าจำนวนเป็นตัวแปรก่อน พี่บอกว่าจำนวนจริง 2 จำนวนเป็น -9 เพราะฉะนั้นพี่ก็ขอสมมุติ ให้จำนวน 1 เป็น x แล้วกัน สมมุติให้ จำนวนจริง จำนวน 1 คือ x ทีนี้ถ้าผลคูณ 2 จำนวนเป็น -9 จำนวนหนึ่งเป็น x อีกจำนวนก็ต้องเป็น นึกภาพนะ คูณกันเป็น -9 จำนวนหนึ่งเป็น x อีกจำนวนก็ต้องเป็น -9 ส่วน x ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่า จำนวนจริงอีกจำนวน คือ ลบ9ส่วน x นะคะ จากนั้นพี่ก็บอกว่า เราได้แล้วว่าจำนวนหนึ่งเป็น x อีกจำนวนเป็นลบ9ส่วน x ทีนี้บอกว่าเขาถามจำนวนทั้งสองคือจำนวนใดใช่ไหม แสดงว่าเขาต้องการรู้ x กับลบ9ส่วน x ใช่ไหม ทีนี้พักไว้ก่อน เขาบอกว่าจึงจะทำให้ผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนน้อยที่สุด น้องก็บอกว่า อ๋อ น้อยที่สุด แสดงว่าน้องต้องกำหนดตัวแปรอีกตัวหนึ่ง บอกว่าให้ y เป็น ผลบวก ของ กำลังสอง ของแต่ละ จำนวน ให้ y เป็นผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนนะคะ น้องก็บอกว่า อ๋อ ก็แสดงว่า y ก็ต้องเป็นเท่าไหร่นะ y ก็ต้องเท่ากับ ผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวน y ก็ต้องเป็น x กำลังสองบวกกับ ลบ9ส่วน x นะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ อันนี้คือ y ใช่ไหมคะ เพราะว่า y เป็นแทนด้วยผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนนะคะ จากนั้น เราก็ จัดรูปเนาะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกกับ 9981 ส่วน x กำลังสองนะคะ โอเคเนาะ เราได้ y แล้วว่าเป็น x กำลังสองบวก81ส่วน x กำลังสอง ทีนี้พี่บอกว่า y แทนด้วยผลบวกกำลังสองของแต่ละจำนวน แล้วเขาต้องการหาผลบวกของกำลังสองแต่ละจำนวนที่น้อยที่สุด ในเมื่อต้องการหา y น้อยที่สุด แสดงว่า พี่บอกว่าโจทย์ปัญหาแคลคูลัสต้องการหาอะไรที่น้อยที่สุด ก็ต้องดิฟอันนั้นแล้วจับเท่ากับ0แสดงว่าเราต้องดิฟ y แล้วจับเท่ากับ0นั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น dy by dx <coughs> เท่ากับ d by dx ของ x กำลังสองบวก81ส่วน x กำลังสองแบบนี้นะคะ ทำช้าๆก็ได้เนาะ ก็ค่อยๆดิฟไปนะคะ ก็จะเป็น d by dx ของ x กำลังสอง บวกกับ d by dx ของ81ส่วน x กำลังสองก็คือ81คูณกับ x กำลังลบ2นั่นเอง ก็ดิฟไป ดิฟ x กำลัง2ก็ได้เป็น 2x ดิฟ 81 ลบ x กำลังลบ2ก็ได้เป็น ลบก่อนเนาะ 81 คูณ 2 ก็ได้เป็น 162 นะคะ x กำลังลบ 3 นั่นเอง ดิฟเสร็จก็จับเท่ากับ 0 นะคะ ก็คือ 2x ลบกับ 162 ส่วน x กำลัง 3 จะมีค่าเป็น 0 จากนั้นนะน้อง น้องก็ต้องแก้สมการนะคะ เพื่อที่จะ จัดรูปมันใช่ไหม พี่บอกว่าก็เอา นำ x กำลัง 3 คูณทั้งสองข้าง ก็จะได้เป็น 2x กำลัง 4 ใช่ไหม ลบกับ 162 มีค่าเป็น 0 นะคะ ก็ได้เป็น 2x กำลัง 4 มีค่าเท่ากับ 162 เอา 2 หารตลอดก็ได้ x กำลัง 4 เป็น 2 8 16 2 1 2 เป็น 81 นะ ก็เลยได้ x เป็น 3 หรือไม่ก็ลบ 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้น x เป็น 3 หรือลบ 3 ก็ได้นะคะ โอเค ก็เราก็ได้แล้วว่า x เป็น 3 หรือลบ 3 ทีนี้ x มันแทนด้วยจำนวนจริงจำนวนหนึ่งคือ x ใช่ไหม พี่ก็บอกว่ากรณีที่ 1 นะ ถ้า x เท่ากับ 3 จะได้จำนวนจริงอีกจำนวนหนึ่งก็คือ อีกจำนวน ถ้า x เป็น 3 อีกจำนวนจะได้เป็นลบ9ส่วน x ใช่ไหมคะ เนี่ยจำนวนจริงอีกจำนวนคือลบ9ส่วน x ก็คือลบ9ส่วน3 ก็คือเท่ากับลบ3แล้วถ้ากรณีที่ 2 ถ้า x เป็นลบ3 ก็จะได้ว่าจำนวนจริงอีกจำนวนก็ต้องเป็นลบ9ส่วนลบ3 ก็มีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองนะคะ แล้วเขาต้องการหา จำนวนจริงทั้ง2จำนวน ก็คือ อาจจะเป็น 3 กับลบ3 หรือเป็นลบ3กับ 3 ก็ได้ คำตอบมันก็เหมือนกันใช่ไหม3 กับลบ3 หรือว่าลบ3กับ 3 เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยสรุปว่า จำนวนจริง2จำนวนนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ จำนวนที่ต้องการ ก็คือ 3 กับลบ3นะคะ โอเค ก็จบเท่านี้เนาะ ข้อ 5 นะคะ ก็ตอบว่า 3 ไม่ก็ลบ3นั่นเองนะ แต่วิธีการหาเนี่ย ทวนอีกรอบนะ วิธีการหาก็คือ ตอนแรกพี่บอกว่าในเมื่อจำนวน 2 จำนวนคูณกันได้ลบ9จำนวนแรกเราก็สมมุติให้เป็น x จำนวนที่ 2 ก็ต้องเป็นลบ9ส่วน x แล้วเขาบอกว่า ให้เอาผลบวกของกำลังสองของแต่ละจำนวนมีค่าน้อยที่สุด ถ้าต้องการให้ผลบวกกำลังสองของแต่ละจำนวนมีค่าน้อยที่สุด ก็คือผลบวกกำลังสองก็คือ x กำลังสองบวกลบ9ส่วน x กำลังสองใช่ไหม มีค่าน้อยที่สุดก็กำหนดให้ y เนี่ยแทนด้วยผลบวกของกำลังสองของทั้งสองจำนวน เราก็เลยได้ y ว่าเป็น x กำลังสองบวกลบ9ส่วน x ยกกำลังสอง ทีนี้พี่บอกว่าต้องการหาตัวไหนที่น้อยที่สุด ก็ต้องเอาตัวนั้นมาดิฟแล้วจับเท่ากับ0ใช่ไหมคะ ทีนี้ y เนี่ยก็คือผลบวกกำลังสอง เขาต้องการให้น้อยที่สุด ต้องการตัวไหนน้อยที่สุด เอาตัวนั้นมาดิฟแล้วจับเท่ากับ0เราก็เลยเอา y มาดิฟ ดิฟเสร็จก็จับเท่ากับ0จับเท่ากับ0แล้ว น้องก็มีส่วน x กำลัง3อยู่ ก็เอา x กำลัง3คูณตลอดใช่ไหมคะ คูณเสร็จก็จัดรูปไปมาก็จะได้ค่า x ออกมาว่า x จะเป็น3หรือลบ3ก็ได้ ทีนี้ x ที่ได้เนี่ยแทนด้วยอะไร x เขาบอกว่า x คือจำนวนจริงจำนวนหนึ่ง แสดงว่าโจทย์ก็ต้องการหาจำนวนจริงทั้ง2จำนวนใช่ไหม ก็คือต้องการหา x กับลบ9ส่วน x เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกรณีแรก x เป็น3 จะได้จำนวนจริงอีกจำนวนก็คือลบ3 แล้วกรณีที่2 ถ้า x เป็นลบ3 ก็จะได้จำนวนจริงอีกจำนวนเป็น3นั่นเองนะคะ โอเคป่ะ สรุปว่าจำนวนที่ต้องการเนี่ยก็คือ3กับลบ3นั่นเองนะ ก็จบแล้วนะคะข้อ5นะคะ สรุปว่าข้อ5ก็ตอบว่า3หรือลบ3โดยหลักการทำข้อ5เนี่ย ในเมื่อเขาบอกเขาถามมีคำว่าต้องการตัวที่มากที่สุด หรือตัวที่น้อยที่สุด เราก็ต้องใช้การดิฟ1ครั้ง แล้วก็จับเท่ากับ0นั่นเองนะคะ ง่ายมากเนาะ โอเค ข้อ5ก็ตอบว่า3หรือลบ3นั่นเองนะคะ หลักการทำก็มีแค่นี้เนาะ แค่ดิฟ1ครั้งแล้วก็จับเท่ากับ0